เรียบร้อยตายหนึ่ง ยอมแพ้อะไรแล้ว เนี่ยเก็บไปสองเนี่ยเอ้ย ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ID ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้นเจอแกรกเหรอตัวเล่นป่าโอ้โหเรียบร้อย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคได้ยินของครับโอ้โหผมลืมนะฮะ เล่นไปก่อนเกมแรกฮะชิวๆก่อน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
หายไปนานเลยทีเดียวเชียว แต่ผมใกล้จะได้ทำระบบสมาชิกแล้วนะฮะ เตรียมรับชมกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผม spoil ก่อนมันจะเป็นรูปเอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวรอชมนะครับว่าเป็นรูปอะไรนะฮะ บอกเลยว่า สวยอยู่นะครับสวยอยู่ ทุกคนอาจจะชอบ
行け、アレス。
เอ้ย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  ทาชิ อย่ามาเหิมเกริมนะมาเหิมเกริม
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
เสียงเกมจะดังไปไหม โอเคไม่ดังไม่ดัง ถือว่าปกติ เราสู้ตัวเลนไม่ได้นะ
行け、アレス。
เฮ้ first blood เลยเหรอ เกียร์กลางก่อน
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
เฮ้ยตัวเลนยังอยู่บนอยู่เลยนะ เราเอามังกรดีกว่าไหมเนี่ย เขาสียังอิลูเมีย ทำไมเพื่อนไปอยู่ตรงนั้นกันนะเพื่อนไม่มาตรงนี้ครับผม
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
อ๋อเขาจะเอามังกรนั้น ปับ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 
余裕だ。
เราแรงกว่าเนี่ย โอเค เรากดผนิตไปแล้วด้วย แต่เราน่าจะได้แล้วล่ะอุ้ยโอ้โห โอ้โหแล้วหมดเลยตรงนั้นตรงนั้นเราไม่น่าบวกนะเขาอยู่กับป่า เราฟาร์มให้หมดฮะ <laughs> ฟาร์มแนวตั้งก็ฟาร์มแนวตั้ง พี่เบสใช้รหัสเฟสหรือการีน่าใช้ทั้งสองอันเลยครับผม
アレス、
ไปแล้ว
みんなやっちまえ。
ใช้ทั้งสองอันเลยครับ คือเชื่อมทั้งสองอันอะ เปิดหน้าหน่อยเหรอ นี่ผมยังไม่เปิดอ่ะสิ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ มา
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ยทำไมอิลูเมียเขากด skill บ่อยจัง ขอคลิปด้วยโอเคเอ้ยตายไหมเนี่ยจะไม่รอดเหรอครับอุ้ยรอด ตัวเลนจะตายแล้วเอามัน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  เอื้อไม่ได้เอื้อ
余裕だ。
เรียบร้อยตายหนึ่ง ไปแล้ว โอ้ เราเก็บไปสองนะฮะแบบงงๆ เฮ้ย50 บาท50 บาท60 บาท60 บาท ไปแล้วครับ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ไปแล้วครับ
そもそも無理な話だ。アレス、
แน่
みんなやっちまえ。
เฮ้ย มันจะรอดึงตอนอันนี้นี่เอง เออ อ้าวอย่างนี้แก๊กโดนนะเนี่ยดูดไหมล่ะ ดูแล้ว โอ้ไปแล้วหมดทีม <laughs> หมดทีมเลยเอ๊ะกันบนยังไงดี
行け、アレス。
อุ้ยผมโดนช็อตตายเนี่ย ผมโดนช็อตตายเนี่ยผมว่า เขาเห็นผมไหมเนี่ย มันแน่เยอะด้วย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไปแล้ว แข็งแกร่งสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพี่เล่นเก่งยังครับเก่งแล้วเนี่ย
行け、アレス。
<laughs> สี่ตัวนี่เราฆ่าคนเดียวเหรอเนี่ยโอ้โห
これから
my god
このエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคฮะ โอเคฮะอุ้ย เดี๋ยวผม รอเคลียร์เว็บตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปนะ
あの女二人がこんな数の次元モンスターも片付けられない。
ไฟเลยไฟเลยแท็ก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  ตาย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 เรียบร้อยตาย
余裕だ。アレス。
ขอว่าฟ้าหน่อย พี่แต้มเท่าไหร่แล้วผมไม่ได้ดูเลยครับว่าแต้มผมเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูนะ ใช่ช่วงนี้นาคอส แรงเอนะบอกก่อนโหดมาก นาคอสแรงเอเลนนา <laughs> บับอุ้ยไม่ถึง สวัสดีครับราชันสวัสดีครับ สวัสดีน้อยอุ้ย
次元モンスター、
ฆ่ามันฆ่า
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ฆ่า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  เดี๋ยวให้อันนี้เคลียร์ล่างเดี๋ยวเราจะกันตรงนี้ไว้นะ
ふさわしい。
ไม่จะตายไหมเนี่ยวอร์ด้ามอย่านะโดนช็อตตายนะนั่นเดี๋ยวผมจะดักทาชิฮะ ปั๊บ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 
アレス、みんなやっちまえ。
มาแล้ว
倒したい。
เฮ้ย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 มันเกินไป
まだまだだ。
ในล่างด้วย ดูเลือดก่อน กลางๆก่อนกลางๆก่อน เฮ้ย เฮ้ยหลบ แน่ ปั๊บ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 ไปแล้ว
余裕だ。
โอ้พี่ไหว
感じたか。すべてを凌駕した。俺の悪。
นาคอสตอนนี้พี่เม็ดอะไรแล้วผมยังเม็ดเขียวอยู่เลยนะผม <laughs> ยังเม็ดเขียวเลยนะตอนนี้คือผมก็เล่นบ่อยนะแต่มันยังไม่นี่เลยอะ ไปเล่นต่อฮะเล่นต่อ เอา
アレス、
เฮ้ยอันติไปแล้ว
みんなやっちまえ。
เฮ้ย เฮ้ยหนาไป
アレス。
ทำไมเขาหนาจัง
行け、アレス。
เรียบเลยฮะเรียบเลยโอ้โหหมดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้อะไรวะเนี่ยเรียบร้อยเพ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
พี่ดูใครครับถึงทำให้พี่ชอบเล่นนาคอส โอ้ผมเล่นมานานแล้วนะแบบตั้งแต่สมัยแบบนู้นนาคอสกำลังก๊อต ผมโดนแย่งบัฟฟ้าเลยฮะ ดึงดิ เอาไม่ดึงว่ะเฮ้ยจะให้เขาดึงก็จะกดอันตีแบบอันนี้เลย พี่เล่นนาคอยถึงเมโซ่ไหมเหรอครับว่าจะไปนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
みなぎってくるのを感じる。
นี่เขาเห็นหมดเลยเขาเห็นแมปหมดเลย ผมยังไม่ตายนะผมตายผมเสียชัดดาวเลยเนี่ย เฮ้ยลงโดน
行け、アレス。
ดึงโดนเฉยแต่ดีเราเป็นนาครอสน่ะ โอ้ดูเขากรุ๊ปกัน
あの女二人は
5กรุ๊ป5กรุ๊ป5 ถอยมากรุ๊ป5 ถอยมา
こんな技の次元モンスターられないの。アレス、行くぞ。
อ้าว แห้งนี่ครับอย่างนี้
An ally has been
โอ้โห แห้งดีครับอย่างนี้ เอ็กทีเขาโซนให้เราแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบเอาอีกแล้ว ไม่มีใครเปิดป่าเลยฮะ เราต้องเปิดเองแล้วปะ ต้องเปิดเองแล้วปะ เขาแอบเขาดักปะเนี่ย คือไม่เห็นแมปเลย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ผมว่าผมต้องแยกดันแบบเละเทะละไปไม่ได้ฮะ เฮ้ยตัวเลนเจ็บตัวเลนเจ็บ งาสอง ไปแล้ว โอ้โหสวยเพื่อน สวยตามเกมได้ดีมาก เราเคลียร์ล่าง
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวตูเลน
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะจบเลยวะเนี่ย
力がみなぎってくるのを感じる。行け、アレス。
ได้ป้อมครับได้ป้อม นี่ ตาย นาคอส skin นี้ผมว่าลุงลัง <laughs> ปึ๊บปึ๊บ
次元モンスターと
ลุงลังจริงเอฟเฟกต์แบบโอ้โหอะไรไม่รู้อ่ะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
次元の力の源は同じなの。まだわからない。行け、
ผมอยากออกดาบแดงนะเนี่ย
アレス。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางเล่นกันแล้วเหรอเฮ้ยน่าเล่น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 หรือเปล่า อาทอนกลับบ้านแล้วแต่เราเปิดคอง
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
<laughs> เฮ้ยแต่เขาเห็นแล้ว แล้วเพื่อนเราก็ไม่มาสักคนแล้วเราก็ต้องถอย เฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดแล้ว
余裕だ。
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โห
すべて俺が相手だ。アレスよ、みんなやっちまえ。
ไม่จะตาย เฮ้ยมันรอด เขาจะดันกลางปะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ก่อเกิดฮะ ไปแล้วตรงนู้นเขาจบบ้านไม่ได้อย่างนี้
行け、アレス。
เราจะเคลียร์คลิป โดนยำโดนยำ ฝั่งเรานี่แยกไฟกันบ่อยมาก มันยังไม่ไปอีกเหรอยังไม่หนีอีกเหรอ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも。
เมื่อกี้นี้หมดเท่าไหร่เกือบ 3,000 ครับผม
アレス、行くぞ。
เอ้ยน่าจะ 3,000 กว่าเลย สวัสดีครับใจร้าวไม่ใช่ <laughs>
Your tower has been destroyed.
ไม่ยอมพงยอมแพ้อะไรแล้ว
これから。
เนี่ยเก็บไป2เนี่ยเอ้ย เนี่ยเอ้ยผมไม่ได้ไอ้นี่ไว้ เฮ้ยทำไมขายไม่ไป จิมคริว ผมเกิดกับแอทิก ผมว่าบูผมโดนไปแล้ว ตัวเหลี่ยมไม่ตายอ่ะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
<laughs> ติดซีรีส์เกาหลีหายนะครับรู้ได้ไงอ่ะโอ้โห นี่เป็นความลับเลยเนี่ย <laughs>
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなの。なぜわからない。
ลิเลียน่าป่าเหรอ นี่หน้าป่าจะดีเลย ผมว่าไม่ดีนะ เดี๋ยวผมแอบตรงนี้ก่อน เพราะขวากระดันเอ้ยขวากระดันเปิดดีครับอะไร
アレス。
อิลูเมียกดอันติมาแน่ ไปแล้วโอ้โหเจอกัน
俺の力にふさわしい。
ไม่เดี๋ยว ผมว่าผมต้องได้บัฟฟ้า นี่แหละเตรียมจบเกม เหมือนบุรีรัมย์ครับเหมือนบุรีรัมย์ สวัสดีทุกคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำระบบสมัครสมาชิกกันนะครับรอติดตามกันได้เลย
このエリアは俺が引き
บอกเลยว่าสวยมาก เฮ้ยเอาแก๊กเดี๋ยวผมจะเข้าข้างหลัง เฮ้ย
余裕だ。
โอ้โหฝังพอดีฝังแบบนี้ทีวีเพื่อคุณ โอ้ ไม่ ยิง ดูแล้วก่อน เหลือใครเนี่ย
アレス。
ปั๊บเรียบร้อย สวัสดี <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคนครับ รอสมัครไม่ไหวแล้วใช่เหรอครับ เยี่ยมเลยครับ38 ดาวเองนะฮะเราเดี๋ยวเราจะไต่ไปเรื่อยๆ เชียร์เล่นนาคอสเพราะช่องผมเลยเหรอโอ้โหสุดยอดครับ พี่ชื่อเบคหรือชื่อแบล็กเหรอชื่อเบคครับสระเอบอยไม้คอควายครับใช่ครับ มาแล้วนี่ยังไง เกมแรกเปิดมาได้ดีฮะ